ส่งไปทำการชกนะครับ ถึง3ขั้นด้วยกัน เพราะฉะนั้นนักมวยนี่ที่รักอาชีพจริงๆนี่ ต้องการอยากจะไปมวยวันนี่ อยู่ไม่ไกลนะครับ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา ยกที่3นะครับราวที่เอาแล้วนะครับ พลอยมงคลมุมน้ำเงิน น้องมะนาวมุมแดงนะครับ โอ้ เรียกได้เลยว่าหัวใจสอบผ่านทั้งคู่นะครับ นี่บ่งบอกถึงการฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดี โอ้แข้งขวา โดนหมัดขวานะครับไม่เป็นไรนะครับพลอยมงคลเจอแข้งขวาอีกดอกหนึ่ง โต้ออกมานะครับพลอยมงคลโต้เข่าขวาออกมาซ้ายขวา โอ้ โอ้เรียกโอ้ยก้านคอ แยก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  น้องมะนาวจับได้ตีได้หรือเปล่านะครับ กรรมการจะพยายามแยกออกมา ขวา ขวา โอ้แต่ว่าน้องมะนาวก็โต้ออกมาเหมือนกันนะครับ พลอยมงคล เดินเข้าหาเจอแข้งขวาน้องมะนาว จับตี โอ้ เอาแล้วนะครับ หมดยกที่3นะครับ เป็น